โทคุระมิสกิ การตัดสินใจเมื่อกี้ของเธอมันเปล่าประโยชน์เมื่อเจอการ์ดใบนี้
อ๋อ
ขอเรียกนักวิทยาศาสตร์มือระเบิดบุตตะ skill ของนักวิทยาศาสตร์มือระเบิดทำงาน Counter Blast
อืม
เพิ่มการ์ดหนึ่งใบลง damage zone Limit Break
อ๋อ
อะไรกันนักสู้เลยเป็นฝ่ายเพิ่ม damage ให้ตัวเองครับ
เท่านี้ damage ของเขาก็เท่ากับ สี่ และแปลว่าอยู่ในสภาพที่สามารถใช้ Limit Break ได้แล้วครับ
君と描く未来をずっと探してるよ。同じ距離で同じ想いで。
どんなに強くなっても満足なんてできない僕らヴァンガード。行く手を阻むライバル、誰もが目指す最強 Top of the world。真の王者たどり着ける叶うはずさ。
明日を信じる僕らの
どんな場面だって諦めない固い意志と空を行け夢の真ん中を目覚めゆく世界へ突き進め。大いなる進化の過程で共に悩んだりつまずいてもいざ限界まで Break out。
โจมตี rear guard เพื่อป้องกันการใช้ Limit Break สินะเป็นความคิดของสามัญชนซะจริงๆ ดูเหมือนญี่ปุ่นจะไม่ได้มีนักสู้ระดับสูงเหมือนที่คิดเอาไว้สินะ เพราะอย่างเธอยังเอาชนะการแข่งในประเทศได้เลยนี่ หรือจะชนะเพราะเพื่อนร่วมทีมเก่งกันนะ
คำพูดเมื่อกี้เนี่ยฉันถือว่าเป็นคำชมให้เพื่อนๆของฉันก็แล้วกันนะ
เพื่อนๆเหรอแบบนี้นี่เองมิน่าการต่อสู้ของเธอถึงได้ว่างเปล่า
ฮะ
ถ้ายังไม่รู้แล้วก็ฉันจะบอกให้เอง เพื่อนร่วมทีมน่ะไม่ใช่พวกพ้องหรอกแต่เป็นศัตรู
ศัตรูเหรอ
ใช่แล้วไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครตราบเท่าที่ยังมีการ์ดไฟก็ยังต้องต่อสู้จนกว่าจะได้รับชัยชนะแม้ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีม ฉันจะแพ้ไม่ได้จะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาด เฮ้ย
รู้ผลแล้ว
โอ้ย
แชมเปี้ยนของการแข่งขันภายในโรงเรียนก็ยังคงเป็นคริสโตเฟอร์โลเช่นเดิม สำเร็จแล้วนะคริส
ยินดีด้วยกับแชมป์สามสมัยซ้อนนะ
เป็นการต่อสู้ที่ดีนะลี
ฮะ
ฮะ ลี
ทำไมกัน ทำไมถึงเอาชนะหมอนั่นไม่ได้
หงุดหงิดขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
อาลี
ฮึถึงนายจะแพ้ก็จริงแต่ก็แพ้นิดเดียวเองไม่ใช่เหรอ
แพ้ก็คือแพ้นั่นแหละ
เป็นคนที่ไม่มีการผ่อนปรนเอาซะเลยนะเอาจริงด้วยเราไปร้านการ์ดเปิดใหม่เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศกันดีมากพี่สาวพนักงานน่ะใช้ได้เอาไม่สิต้องบอกว่าน่ารักสุดๆถึงจะถูก
ทำไมถึงยังหัวเราะได้
เอ๊ะ
การแข่งวันนี้ นายได้ที่สามนายแพ้ตอนรอบรองนะ แล้วทำไมถึงยังหัวเราะได้อีกอะ
ก็ที่สามเนี่ยสำหรับฉันก็คือยอดมากแล้วนะแถมฉันยังได้รับเลือกให้ไปอยู่ทีมที่จะแข่ง วี เอฟ Circuit ด้วยนะก็ต้องดีใจเป็นธรรมดาอยู่แล้วนี่นี่นี่นอกจาก
ถ้าอยากไปก็ไปคนเดียวสิฉันไม่อยากไปด้วยหรอก
เย็นชาจังเลยนะเอาเถอะเราอยู่ทีมเดียวกันแล้วจากนี้ก็ขอฝากตัวด้วยล่ะ
ไรที่เจ็ดสิบห้าศักดิ์ศรีของยอดฝีมือ
ตระกูลลีของฉันเป็นหนึ่งในตระกูลชั้นนำของสิงคโปร์ ในฐานะที่ฉันเกิดมาเป็นทายาทจะต้องชี้นำประเทศนี้เอเชีย แล้วก็นำทางทั้งโลกให้ไปตามทางที่สมควร และเพื่อการนั้นแล้วจึงต้องแสวงหาความสมบูรณ์แบบในทุกๆเรื่องแน่นอนว่าเรื่องแวนการ์ดก็เหมือนกันฉันคนนี้จะแพ้กับใครไม่ได้ทั้งนั้น ครูฝึกติดอาวุธไบซันใช้ Counter Blast เพิ่มพลังให้ผู้รับใช้ดินสอแฮมสุเกะ สี่พัน ให้ซิลเวอร์วูฟใช้ boost โจมตีด้วยเอคอนมาสเตอร์
ป้องกันด้วย Dream Eater
ให้นักสู้เข็มหมุดใช้ boost โจมตีด้วยไบซัน
ไม่ป้องกัน
Twin Drive ให้ผู้รับใช้ดินสอใช้ boost โจมตีด้วยนักวิทยาศาสตร์มือระเบิด
ไม่ป้องกัน
ผู้รับใช้ดินสอที่ได้พลังเพิ่มจากไบซันถูกให้ออกจากสนามไป พร้อมกันนั้นก็ Counter Blast หาผู้รับใช้ดินสอจากกองการ์ดแล้วเอาขึ้นมือ
ผู้รับใช้ดินสออีกแล้วเหรอ
จงออกจากกรงที่มีชื่อว่าขีดจำกัดแล้วเหยียบย่ำบนแผ่นดิน ครูฝึกติดอาวุธไบซัน Limit Break
โอ้
หงายหน้าการ์ดสองใบที่อยู่ใน damage zone
ว่าไงนะ
ได้ cost ที่ใช้ได้ turn นี้คืนหมดเลย
ไม่ใช่แค่ไบสันหรอกนะ
อ๋อ
skill ของนักวิทยาศาสตร์มือระเบิดยังไม่หมดแค่นี้
skill ของนักวิทยาศาสตร์มือระเบิด ไม่ใช่แค่เอาการ์ดใส่ไปใน damage zone เมื่อเริ่ม end phase สามารถนำการ์ดหนึ่งใบจาก damage zone กลับเข้ากองการ์ดได้ หรือก็คือ damage ของฉันคือสาม <laughs> ถึง turn เธอแล้วจะทำยังไง
เฮ้ยเอาจริงอ่ะ
ขี้โกงชะมัดเลยอ่ะ ความตื่นเต้นของการแข่งขันกำลังปะทุครับ ตอนนี้เรามาดูที่อีกสนามกันดีกว่าครับ
อะสนามที่คุณคามุยแข่งนี่
สคขอครับ
ห้า damage แล้วเหรอ ดูเหมือนทางนี้เองก็กำลังลำบากเหมือนกันนะเนี่ย
คงพยายามจะปิดเกมให้ได้ภายใน turn นี้ แต่บนมืออีกฝ่ายก็มีการ์ดเพียบเลยเนี่ยสิ
เฮ้ยแบบนี้ก็จบแล้วล่ะ
เฮ้ยว่าไงนะ
หมอนอไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนครับ
มันต้องแบบนั้นอยู่แล้วก็ลองดูสิสถานการณ์เสียเปรียบแบบเห็นเห็นเลยอ่ะดูเลย
ไฮ้ขอสอนี่สอขอจริง ๆ เลย
พี่แพ้ซือมิ
เฮ้ยชนะมอคอไม่เขาว่าคาสุมิต่างหาก
ฟังนะไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นแบบไหน ก็ไม่เคยยอมแพ้
นั่นคือคอคอผู้แข็งแกร่งสุดคาซึนางิคามุยครับ
ก็แค่เด็กหัวดื้อที่ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นั่นแหละเออ
นอน
โทษเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่พยายามทำดีด้วย
เราได้แล้วนะโมริคาวะ
เนี่ยนะทำดีแล้วเหรอ
ใครก็ได้ที่ล้างมาเนี่ย
เนื้อนะ
ครับ
ฉันด้วยเหรอเนี่ยขอโทษนะ
ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษครับ ผู้ชายเนี่ยนะ
คุณเอไม่ดูจริงจังขนาดนั้น แปลว่ากำลังเชียร์คุณคามุยอยู่สินะ
นอปอน่าประทับใจโธ่เมื่อไหร่จะตัดภาพไปสนามของไอจีก็ไม่รู้
ให้ทอชบอยใช้ boost แล้วให้แบล็กโททัสโจมตีใส่ไบโนคูลัสไทเกอร์
ป้องกันอย่างเนื้อหอมด้วยลูเลอร์คาเมเลออน
ให้ไวท์ไทเกอร์ใช้ boost แล้วใช้เอเซอร์ดราก้อนโจมตีสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงล็อกซ์
ป้องกันสมบูรณ์แบบด้วยเคเบิลชิป
Drive Check ดีละได้ trigger แล้ว ให้โททัส stand พลังเพิ่มขึ้น ห้าพัน ทำให้หมอนี่ใช้การ์ดไปแล้วสามใบ ถ้าคิดถึงการโจมตีครั้งต่อไป คงใช้การ์ดมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ที่เหลือก็ ไปเลย ให้โมไอโจมตีโมโนคิวลัสไทเกอร์ โจมตีด้วยโททัส Skill ของโททัสทำงาน หนึ่งสองสามสี่ห้าใบ เอาเอเซอร์ดราก้อนขึ้นมาไว้ในมือจากนั้นก็จบ turn ของฉัน
ลดจำนวน rear guard งั้นเหรอ ฝีมือใช้ได้อยู่นี่นา แต่ว่าสุดท้ายก็เป็นการดิ้นรนที่เปล่าประโยชน์เทพธิดาของนายก็คือของฉัน นี่แหละคือกฎแห่งธรรมชาติปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ก็ถามว่าธรรมดามันเกี่ยวอะไรกันด้วยเล่า
จินตนาการสิภาพของฉันที่เทพธิดาของนายหลงไหล
ฮะ อยู่เดี๋ยวนี้นะ
จินตนาการแบบไหนอยู่ล่ะเนี่ย
เฮ้ยเจ้าเปียกเอ๋ย
จะเอา
คุณขาหมุยทำใจดีๆไว้นะครับ
ขอจอดอครับ
<laughs> การ์ดบนมือนายหนึ่งในหกใบนั้นก็คือเอเซอร์ดราก้อนเกรดสามเอามาใช้ป้องกันไม่ได้ที่เหลือเป็นป้องกัน ห้าพันสาม ใบป้องกัน หนึ่งหมื่นหนึ่ง ใบ ถึงอีกใบที่เหลือจะเป็นการ์ดป้องกัน หนึ่งหมื่น ก็เถอะ <laughs> หนีไปไหนไม่รอดแล้ว อาณาจักรเนื้อหอมของฉันใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เออ
แมกเนตคล็อกก็ได้สัตว์แห่งความรอบรู้ไทแองเกิลคอบราและสวินดิสอแฮมสุเกะจงมา แล้วก็ ใช้ Persona Blast ของสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริงออร่าสาวหลงของอัศวินดินสอเพิ่มขึ้น สี่พัน อะฮือเพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง ให้สัตว์แห่งความรอบรู้ใช้ boost แล้วโจมตีด้วยคล็อกโคได รวมกับ skill ออร่าสาวหลงตอนนี้เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน
ฉันจะปกป้องคุณเอมี่เอง ป้องกันด้วยยานรบประจันบานโพรมิธีอุส
ฮึม ถ้าอย่างนั้น ให้คอบราใช้ boost โจมตีด้วยสัตว์ผู้พิทักษ์แห่งความจริง
ป้องกันด้วย Battle Riser กับ Almighty Reporter
หน่อยแน่ Twin Drive Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดกับอัศวินดินสอ แบบนี้ล่ะเป็นไง ให้ผู้รับใช้ดินสอใช้ boost และอัศวินดินสอโจมตีอย่างเนื้อหอม
ป้องกันด้วย Dead Army Guy กับเช่าแล้วก็ intercept ด้วยโททัส
เฮ้ย
โอ้โห
มีจริงเหรอเนี่ย
ใช้ได้นี่ในเปียกคนนี้
Stand and Draw ของฉัน ขอเรียกเช้ากับเอเซอร์ดราก้อน ให้ทัชบอยใช้ boost แล้วโจมตีด้วยเอเซอร์ดราก้อนที่เป็น rear guard
ฉันไม่ป้องกัน
ให้ White Tiger ใช้ boost โจมตีด้วยเอเซอร์ดราก้อน
ป้องกันด้วยแทงเกิลคอบล่า ขอแค่ draw ไม่ได้ trigger ด้วยออร่าเนื้อหอมของเราเทพธิดาของหมอนั่นก็จ้า
Twin Drive First check Second check ได้แล้ว Stand Trigger
ฮะ ไม่จริง
ให้ทัชบอย stand เพิ่มพลังให้ vanguard ห้าพัน ไปเลยเอเซอร์ดราก้อนจงใช้ความกลัวสีฟ้านั่นทำให้แผ่นดินต้องสะเทือน
เฮ้ยไม่จริงอาณาจักรเนื้อหอมของฉัน Stand Trigger มาได้ยังไง
เฮ้ยไม่เห็นเก่งเลยอ่ะ
รู้ผลแล้วครับนักสู้คาสึรังงิคามุยจากทีมคิโปชนะได้อย่างงดงามครับ
เทพธิดาของฉันเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นคุณเอวีครับผมทำได้แล้วครับ
อืมเฮ้ยทำอะไรของนายเนี่ย
อ้าวแย่เลยผู้จัดการชั่วคราวอ้าวโทษทีนะ ยอดเลยผู้จัดการ ยอดเลยผู้จัดการ
มาเป็นการต่อสู้ที่ยอดมากครับ
น่าตื่นเต้นจริงๆเลยครับ
เหนื่อยแย่เลยสินะ
วิ แล้วคุณพี่กับคุณมิสกิยังมาไม่ถึงอีกเหรอครับ
ใช่ขโมยคุงมาเป็นคนแรกเลยล่ะ
งั้นเหรอครับ ทั้งสองคน พยายามเข้านะครับ Stand and draw ตอนนี้มีอยู่สี่ damage ต้องโจมตีด้วยทุกอย่างที่มี ให้อามาเทระสึ soul charge ตรวจดูการ์ดใบบนสุดของกอง เลือกวางกลับไปบนกองเหมือนเดิม ขอเรียก เจ้าหญิงในตาปีศาจยูริเอล ผนึก ให้ยูริเอล โจมตีใส่นักวิทยาศาสตร์มือระเบิด ให้เทพีเจนเซียวใช้ boost แล้วโจมตีด้วยอามาเทระสึ
ไม่ป้องกัน
Twin Drive First Check
ใช้ Critical Trigger จริงๆด้วย ไม่ได้เกินกว่าที่คาดการเอาไว้เลย
ส่งพลังให้ rear guard ส่วน Critical ส่งให้ vanguard เป็นอามาเทระสึทั้งสองใบ Second Check เมื่อในมือมีการ์ดสี่ใบขึ้นไปจะเพิ่มพลัง สี่พัน
เท่านี้ก็ห้า damage
ให้ดาแคทใช้ boost แล้วให้อามาเทเลสึโจมตี
ป้องกันด้วยคอบรากับแมวเหมียวนำโชค
มีการ์ดบนมือขนาดนั้นเลยป้องกันไหวสินะ แต่ว่า พลังป้องกันรวมกันสามหมื่น damage ก็ยังมีแค่สี่ถ้าเป็นแบบนี้
คิดว่าจะป้องกันได้หมดอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
เป็นคนที่คิดบวกจังเลยนะ ขอเรียกนักวิทยาศาสตร์มือระเบิด เอคอนมาสเตอร์ออกไป นอกจากนั้น เรียกอัศวินดินสอกับผู้กล้าดินสอ ครูฝึกติดอาวุธไบซันใช้ Counter Blast พลังของซิลเวอร์วูฟเพิ่มขึ้น สี่พัน Counter Blast อีกครั้ง พลังของผู้กล้าดินสอเพิ่มขึ้น สี่พัน
คืนเดียว counter blast สองครั้งเลยเหรอ
แบบนี้ rear guard ทั้งสองใบก็มีพลังสองหมื่นเลยเซ
เอาแล้วนะ ให้นักสู้เข็มหมุดใช้ boost โจมตีด้วยไบซัน
ต้องเดิมพันว่าอีกฝ่ายจะเปิดไม่เจอ trigger เท่านั้น ไม่ป้องกัน
Drive Trigger First Check Second Check ให้ไบซันเพิ่ม critical ขึ้นหนึ่ง ส่วนพลังให้นักวิทยาศาสตร์มือระเบิด
ผู้ชนะคือทีม เอส ไอ ที Genius นัสูลีเชนลองครับ
ท่าทางจะจบแล้วสินะ
ครับ
อ๋อ
เออ
อ๋อมิซากิ
ขอโทษ
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
นายชนะหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว
ก็ยังชั่วเท่านี้ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งแล้ว
นี่นายแพ้งั้นเหรอเนี่ย
มาดูเหมือนเส้นทางสู่หนุ่มเนื้อหอมมันจะยังอีกไกลเลยนะ <laughs> ต้องไปลุ้นกับคริสสินะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงหมอนั่นหรอกนะ
เฮ้ผิดคาดเลยแฮะนายเชื่อมั่นในตัวคริสเหรอเนี่ย
พูดอะไรบ้าๆคนที่จะชนะหมอนั่นคือฉันก่อนหน้านั้นถ้าไปแพ้คนอื่นซะก่อนก็แย่นะสิมันก็เท่านั้น
อ๋อเหรอ
เอาชนะไม่ได้อีกแล้ว นี่เราจะทำยังไงดี ไม่ต้องเป็นห่วงไปแล้วครับ คุณพี่สักอย่างจะต้องชนะกลับมาได้แน่เพราะฉะนั้นเรามารออย่างเชื่อมั่นเถอะครับ จ้า
และตอนนี้ก็เหลือแค่ศึกระหว่างนักสู้เซนโดไอจิและนักสู้คริสโตเฟอร์โลแล้วครับทีมที่จะเอาชนะศึกหนักในครั้งนี้แล้วไปสู่รอบต่อไปสุดท้ายแล้วจะไปทีมไหนกันแน่
น่าตื่นเต้นจังเลยนะครับ
เอาละครับทีมที่จะชนะ
อะไร
เกิดอะไรขึ้น
Stand and draw
เซนโดไอจิเซนโดไอจิ จงตอบรับเสียงของผม
เสียงนี่มัน
เซนโดไอจิ
ใครกันน่ะที่กำลังเรียกผมอยู่
คริสคุง อ๋อ
นี่มันอะไร ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ
อะไร เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ขอต้อนรับเหล่าผู้ชี้นำทั้งหลาย
ฮะ
ชื่อของผมคือทัศนกิทาคุโตะ เป็นสปอนเซอร์ของการแข่ง วี เอฟ Circuit ครับ
เรื่องนั้นผมรู้อยู่แล้วล่ะแต่ที่สำคัญกว่านั้นนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ครับ พวกเราน่ากำลังจะการ์ดไฟกันอยู่ แล้วจู่ๆก็มาโผล่ที่นี่แล้ว
ที่นี่คือดาวเคราะห์เคร
ฮะ
พวกคุณทั้งสองมาถึงที่นี่ได้ก็เพราะการนำทางของไซโคเลียยังไงล่ะครับ
ไซโคเลียเหรอ
เอาล่ะผมจะปลุกพลังของมันให้พลังที่หลับไหลอยู่ในตัวพวกคุณเพื่อที่จะกลายเป็นแวนการ์ดและชี้นำดวงดาวนี้ยังไงล่ะ
ฮะ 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 ฮะ
ฮะ ฮะ ฮะ ฮะ
การโจมตีสามครั้งนี่มัน
นั่นก็คือจินตนาการแห่งชัยชนะที่ถูกสร้างขึ้นจากพลังในตัวคุณยังไงล่ะครับ
จินตนาการแห่งชัยชนะ
สิ่งที่ผมบอกพวกคุณได้ตอนนี้ก็มีเท่านี้ครับถ้าอยากจะรู้เรื่องทั้งหมดก็ต้องเอาชนะเซอร์กิตให้ได้ซะก่อนนะครับ
เอ๊ะเออเออเออนี่มันเออขนาดนี้กำลังมีปัญหาทางเทคนิคนะครับยังไงตอนนี้กรุณารอสักครู่นะครับ
ในที่สุดก็เริ่มแล้วสินะ
เฮ้ยปล่อยฉันนะอาการแบบนี้แค่ทุบทีเดียวเดี๋ยวก็ใช้ได้เหมือนเดิมแล้ว
อย่าไปทำเลยนะ
เดี๋ยวผู้จัดการเขาจะร้องไห้เอานะ
อย่านะอย่าอย่า
<laughs>
ปล่อยนะใจเย็นใจเย็นอย่านะไม่เอานะ
ไอจิ
ช่วยเป็นผู้ใหญ่หน่อยเถอะนะนะ
ขอโทษเทคอยตอนนี้ภาพกลับมาแล้วครับเชิญชมต่อได้เลย
โอ้โหเหมือนที่สนามก็จะเกิดปัญหาด้วยนะครับเพราะยังสู้กันไม่ถึงไหนเลยอ่ะนี่เป็นแมตช์สำคัญถ้าพลาดไปคงจะน่าเสียดายแย่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ
<laughs> มองเห็นแล้วฉันมองเห็นแล้ว
คริสคุง
คมดาวของเลโอพอลจะเปล่งประกายสามครั้ง นี่คือภาพแห่งชัยชนะ นี่คือพลังของไซคลอเลีย
ฮะ
เซนโดไอจิ ฉันจะขอประกาศ ฉันจะใช้พลังนี้ขยี้นายซะ
全力がかっこいい宇宙で駆け抜けろ世界中を味方にして決めようレッドはファイヤーそうだろう。たまに負けるのは強くなるため。現実ってやつは実力だけがもの言う世界。諦めることはたやすいけれど熱くなれること持ってるだけですごいんじゃない。フィールド広げろ次のカードはブラックホワイト。どこにだって誰にだって目指す場所がある。行くぜもっと上に GO 全力でかっこいい夢中で駆け抜けろ好きなものは好きだと貫けよ。響くのは自分さ伸びさせ力をダメージさえ味方にして決めレッドはファイヤーそうだろう。
เฮ้ย เกือบจะโดนแย่งตัวคุณเอมี่ไปซะแล้วสิ
เฮ้ยขโมยคุงมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างการแข่งเหรอ
แหมนี่ก็แปลว่าความรักที่ผมมีให้กับคุณเอมี่มันแข็งแกร่งมากไงนะครับ ทุกคนที่ดูทีวีอยู่ทั่วโลกครับว่าตายแล้ว รู้สึกเหมือนก่อนนี้ตัวเองพูดอะไรที่น่าอายแบบสุดๆไปซะแล้วอะ
<laughs> คามุยคุงพยายามก็นะ ตอนต่อไปกำเนิดอัจฉริยะ อะไรนะภาพที่อีกฝ่ายส่งมาถึงตัวเรา หรือว่าจะเป็นไซควาเลีย